สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ห้องครูแมวกับครูกิ๊กอนุบาล1/1ยินดีต้อนรับ ห้องครูบีทห้องครูหนุ่ยแล้วก็ห้องครูต่ายนะคะ ชูมือขึ้น ชูมือขึ้นกำมือ แบมือ แบ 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 แล้วก็กำกำกำแล้วก็ตบตบตบแล้วก็ตอกตอกตอกแล้วก็หมุนหมุนหมุน เอามือวางไว้ที่ตัก เอ๊ะเสียงใคร ห้องไหนยังเสียงดังอยู่นะเอามือวางไว้ข้างหลังเลยแอบมือไว้ข้างหลังสิ แอบมือไว้ข้างหลังสิใครยังไม่แอบมือไว้ข้างหลังนะ ห้องไหนยังไม่เอามือไว้ข้างหลังนะ โน้ตครับเอามือไว้ข้างหลังครับ เจ็บเจ็บเจ็บฉันชื่อนกกระจิบ จอกจอกจอกฉันชื่อนกกระจอก เจ็บเจ็บเจ็บนกกระจิบบินไป จอกจอกจอกนกกระจอกบินไป
ใบบุญ หันไป
เจ้ากบส่งเสียงดัง เจ้ากบส่งเสียงดัง ยามใดเมื่อมีฝนตก เราจะได้ยินเสียงดัง เอามือวางที่ตักเลย เมื่อกี้นี้คุณครูร้องเพลงมีฝนด้วยวันนี้นะคะครูแมวกับครูกิ๊ก
ยืนเรียนไงไม่ได้
จะมีอะไรมาให้เด็กๆดูนะคะวันนี้เราจะ อะไรนะเด็กๆดูโครงงานวิทยาศาสตร์ห้องแมวครูกิ๊ก
การ์ตูน การ์ตูน
สายฝนสีรุ้งนะคะ สายฝนสีรุ้งเอ๊ะเด็กๆเคยเห็นแต่สายฝนเป็นสีขาวๆเนาะวันนี้จะเป็นสายฝนสีรุ้งนะคะก่อนอื่น เรามารู้จักอุปกรณ์ก่อนที่จะรู้จักอุปกรณ์อุ๊บ
การ์ตูน การ์ตูนขยับ
เอามือวางไว้ที่ตัก มือวางไว้ที่ตักนะคะ ใครพร้อมที่จะฟังแล้วมือวางไว้ที่ตักหลังตรง ถ้าใครหลังงอเป็นคนแก่นะหลังตรงๆไว้ อ้าววันนี้ สายฝนสีรุ้งนะคะเรามารู้จักอุปกรณ์ก่อน ที่สำคัญนะคะอันที่หนึ่ง อุปกรณ์ของเราอะไรคะเด็กๆน้ำมันพืชน้ำมันพืชเด็กๆอยู่ที่บ้านเด็กๆมีน้ำมันพืชไหม นี่เอาไว้ทำอะไรเอาไว้ดื่มได้ไหม เอาไว้ทำอะไรไหนใครบอกคุณครูบ้าง เอาไว้ทำกับข้าวเอาไว้ทอดไข่เจียว พอเด็กๆไปถึงบ้านเอามาทำเองเลยได้ไหมคะ ต่อไป มีแก้วน้ำพลาสติก แก้วน้ำพลาสติกนะคะ หรือว่าโหล ขวดโหล ที่เราจะทำการทดลองนะคะมีแก้วน้ำแล้วก็ขวดโหล ต่อไป มีสีผสมอาหาร สีผสมอาหารเด็กๆเห็นแล้วเมื่อวานนี้เด็กๆก็ไปดูหลายห้องเลยนะคะ คุณครูดูที่ว่าสีอะไรคะเด็กๆ What color สีส้มภาษาอังกฤษว่าไงคะ โอ้ย very good เลยค่ะ สีอะไรคะ What color ที่อนุบาล3 very good เลย green ต่อไปสีอะไรคะ สีชมพู What color นะคะต่อไปสีอะไรคะ สีฟ้าภาษาอังกฤษ What color Blue นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมีไม้เสียบลูกชิ้นเป็นไม้แหลมๆเพื่อที่เราจะมาเขี่ย อะไรนะเดี๋ยวตอนทำทดลองเราก็จะรู้เองนะคะว่าเอามาไว้ทำอะไรนะคะต่อไปมีช้อนด้วย มีช้อน มีช้อนนะคะอันนี้ครูกิฟลองผสมอันเล็กๆดูนะคะ ต่อไป เดี๋ยวนะ เอ๊ะมีเสียง จับหัว จับหู จับไหล่ Make a balloon อุ๊บ Make a balloon อุ๊บ อุ๊บเลยนะคะอุ๊บนี่คือไม่มีเสียงถ้าใครมีเสียงจะไม่รู้เลยว่าครูแมวครูกิ๊ฟพาเด็กๆทำอะไรจะได้เห็นไหมนะไอ้สายฝนสีรุ้งนี่จะได้เห็นไหมนะ อันนี้นะคะ วิธีทำสายฝนสีรุ้งนะเด็กๆดู ถ้าใครเรียบร้อยนั่งก้นติดพื้นดีๆจะให้มาทำนะตอนนี้ทำบอกคุณกิ๊ฟก่อนเราจะเทน้ำเปล่าใส่ขวดโหลใบนี้นะคะเทน้ำเปล่าแล้ว เด็กๆคะเทน้ำเปล่านะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สอง ใส่อะไรดีนะ ใส่น้ำมันเลยเหรอคะเด็กๆ ครูกิ๊ฟใส่อะไรใส่น้ำมันใส่น้ำมันพืชตอนที่ครูกิ๊ฟใส่น้ำมันพืชเด็กๆสังเกตนะ น้ำมันพืชมันจะหล่นลงไปข้างล่างเห็นไหมคะ พอหล่นลงไปแล้วก็จะวิ่งขึ้นมาอีก ดู พอหล่นลงไปแล้วก็จะวิ่งขึ้นมาอีกเห็นไหมคะเด็กๆดู
นวล
น้ำมันละลายในน้ำไหมคะ น้ำมันละลายในน้ำไหม ไม่ละลายในน้ำมันแยกตัวออกมาเห็นไหมคะเด็กๆอันนี้คือน้ำเปล่าอันนี้คือน้ำมัน มันจะไม่ละลายในน้ำน้ำมันไม่ละลายในน้ำ ดูต่อไปว่าอะไรที่ไม่ละลายในน้ำอีก ต่อไป ครูกิ๊กจะหยดสีลงไปนะดูว่าสีจะละลายในอะไรนะคะ หยดสีแดงลงไป ประมาณสี่หยดนะคะพอ
อุ้ยสีอะไรนะดูดิ
ดูนะหยดลงไปแล้ว
อุ้ยอะไรคะ
เด็กๆสังเกต
อุ้ยเด็กๆมองดูลูก
สี จับตัวกันเป็นก้อนๆสี ไม่ละลายใน น้ำมันเลยเห็นไหมคะหยดเป็นก้อนๆเลย
นวลดูดิมันเป็นอะไร เป็นหรือยังมันเป็นฝนหรือยัง
ไม่ละลายในน้ำมันเลยดูนะคะ
มองดูมันเป็นฝนหรือยัง
ต่อไปสีเขียวสีเขียวก็พอนะคุณกิ๊กวันนี้เราจะหยดสีแค่3สี สีแดงสีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะ เด็กๆดูอีก
หนูดู
มองเห็นไหมคะเด็กๆมองเห็นไหมคะเด็กๆ สีผสมอาหารละลายในน้ำมันไหมคะ
นั่ง
ละลายในน้ำมันไหมคะ
นั่ง
ไม่ละลายเลยยังเป็นก้อนๆอยู่เลย
ลง เออ
อ้าว จับหัว
นั่ง
จับไหล่
นั่ง
เอามือวางไว้ที่ตักช่างน่ารักน่ารักจริงๆห้องไหนนะจะน่ารักที่สุดเลยก้นติดพื้นค่ะก้นติดพื้นค่ะอุ๊บ มือลงอุ๊บ อ้าว เห็นไหมคะพอเด็กๆเผลอแป๊บเดียว น้ำมันไม่อุ้มสีแล้ว
นั่ง
น้ำมันนะมันหนักเลยสีมันหนักใช่ไหมคะน้ำมัน
นั่ง
สีก็เลยลงไปเป็นสายรุ้ง สีลงไปเป็นสายรุ้งใช่ไหมคะคุณกิ๊กเด็กๆมองเห็นไหมคะ อันไหนที่ไม่ละลายนะคุณกิ๊กก็จะเอา ไม้เสียบลูกชิ้นมาหยาะลงไปนะคะเห็นไหมคะ เสียบลงไปแล้วก็จะเป็นพอมันลงไปมันจะเป็นเส้นหรือเป็นก้อนคะเด็กๆเป็นเส้นเหมือนอะไรคะ เป็นเส้นเหมือนอะไรคะเด็กๆเป็นสายฝนสายฝนสีอะไรคะเด็กๆสายฝนสีอะไรคะ เป็นสายฝนสีรุ้งนะ อ้าว ฟัง
หาคนออกมาหยด
ดูซิว่าใครจะได้ออกมาเอาก้นบีบพื้นหลังตรง
อ้าวใครนะ
หลังตรง
ใครจะเป็นคนเก่งนะอ่ะดูดิใครจะเป็นคนเก่
เอามือลงค่ะ เอามือลง
ง
หลังตรงๆไว้มือมาไว้ที่ตัก
เอาโน้ตเก่งหรือยังนะโน้ตนะโน้ตนั่งดีๆ
เอ๊ะใครจะได้มาหยดสีทำสายฝนสีรุ้งนะ
เอาเข้ากัน
เอา
เอาใคร3/1ยกมือ เอามือลงโฟกัสไป
นี่
ปรบมือให้เพื่อน
มา คุณบิ๊กห้องคุณบิ๊กแล้วก็คุณ
อ่ะไม่ต้องมายิ้มเลยแก้มไม่เอาหรอกแก้มอ่ะ
อ้าวดูนะ
แหนมแหนมแหนมไปลูกแหนมแหนมไปลูกแหนมไป
เอาเด็กๆดูนะคุณบิ๊กแจกแก้ว
เอาคนละสีเลย อ่ะดูนะใครน่ารักเห็นไหมครูบีบอกว่าใครน่ารักเดี๋ยวจะดูห้องอื่นด้วย
เอาเด็กๆดูนะ หยดสีฟ้าลงไปห่างๆเลยลูก พอแล้วก็ยืนดูก่อนนะคะว่า น้ำมันจะอุ้มสีผสมอาหารได้นานไหมเด็กๆดูนะ ดู
ของพลอยใส่สีฟ้า
จำไว้นะคะของพลอยใส่สีฟ้านะ เอาแหนมมาลูกมา
แล้ว